วนผักกาด ผักกาดงามงามเด้อพี่น้อง เบิ่ง พุ้นนะ กาดงามงาม ป๊าด มีต้นน้อยใหญ่พี่น้องเบิ่ง
อันใหญ่เขาไปตะกี้นะกันนักอะ
ที่ไหน
เขาไป
อันนั้นมันมีดอกกะ มันบ่เป็นดอกกะ
มันเป็นนี่เป็นกะ มันตันดอกแล้วลูก
โอ้
ทำดอกมันก็ดอกเอี้ยกะ หน่อยเนี่ยเกี่ยว
ผักกาด เอาไปจอ วันนั้นก็จอ วันนี้ก็จอ อันนี้ นี่เป็นดอกนี่ น่ะ กำลังเป็นดอกนี่ นะ โอ้ย งามแต่งามว่า ฮะ กาด อันนี้ผักชีลาว เห็นไหม ผักชี ผักชี ผักถั่วเพิ่น ป๊าด ที่โท อันนี้หัวไอ้
กำก้อ
กำก้อค่ะ <laughs> กำก้อ กำก้อ อันนี้ถั่ว พี่น้อง เบิ่งถั่วงามงามพี่น้องเอ๋ย โอ้ย บ้านสวนเพิ่นคือปลูกงามแท้ สวนเฮาคือปลูกบ่งามเนาะ เบิ่ง ดูสะระแหน่ สะระแหน่ก็งามงามดู สะระแหน่ หอมดอกสะระแหน่ หอมหอม ดู โอ้ มันมีใบบัวบกด้วย ใช่ไหม แม่นก่อ ใบบัวบก
แม่น
เนี่ย ตัดเอาไปจอนะ โอ้ มาดูตัวนี้ มาดูตรงนี้
ผักกาดนั่น เอาผักกาดปั่น 10 บาทนะ ผักนี่อะ 20 ก็ได้ ได้ ได้
อันนั้น 20 อันนั้น 10
เออ เออ
<laughs> อันนี้ ดู อันนี้คือมะเขือเทศ ป๊าด นี่ ดูพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งต้องปลูกเนี่ย หอม หอมสวยงามมากเลย อันนี้ต้นโหระพา อันนั้นจะไคร้ จะไคร้ โอ้ย สวนเพิ่นเป็นตอนซ่อนพี่น้องจ้า เพิ่นปลูกอิหยังก็งามงามเบิ่ง มาเบิ่งบ้านเจ้าของปลูกบ่งามบ่งามพี่น้อง เบิ่ง นี่สะระแหน่เพิ่นปลูกในจั่งซี้พี่น้องจ้า เพิ่นปลูกจั่งซี้เพิ่นงามงามแหม บักถั่วเพิ่นเนาะ บ่ได้ใส่สารอิหยังสักอย่างพี่น้อง สวยงามขนาดเพิ่น อาดโห ดูใบกะเพราอ่ะ ใบกะเพราก็เป็นป่าเลยดู ดู ใบกะเพราเป็นป่าเลยพี่น้อง อันนี้โหระพา
กะเพรานี่เขาจะมาซื้ออยู่ กำ 20 30 ผักที่สุ
ดู นี่ดูกะเพราแดง กะเพราแดงสีม่วง หอมมากเลยนะคะเพื่อนๆ เบิ่ง หอม นี่คือโซนนี่ก็คือกะเพรา หลายหลายพี่น้อง เบิ่ง ต้นมะเขือ มะเขือคืน ไหนดูสิ จับมะเขือหน่อยสิ โอ้ นะ มะเขือ นะ งามงามพี่น้อง ผักกาด
ว่าจะใส่ปุ๋ยสักรอบ
ประมาณนี้นะคะ มาชมสวนผักกาด มาซื้อผักกาด <laughs> ฮะ
เล่นยูทูบนะ
เจ้า
อันเดี๋ยวเล่นยูทูบ แต่นายภาคนี่เงินเดือนเยอะ
ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ